รู้สึกว่าเบื่อหน้าตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปารินโพสีนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุกค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ วันนี้มาแก้จมูก Open ค่ะ รู้สึกว่าเบื่อหน้าตัวเองค่ะ รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนแนว แล้วก็เคยเสริมซิลิโคนมาค่ะ แล้วก็มันรู้สึกว่ามันยุบลงเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่พุ่งอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเอง ศึกษามาหลายที่แล้วค่ะ ตัดสินใจมาที่นี่ เพราะว่าด้วยความที่เรามั่นใจ เอ่อ คุณหมอมากๆ ด้วยความที่เราเป็นคนปลายจมูกใหญ่ ดังนั้นเนี่ยคุณหมอก็แนะนำว่าอาจจะไม่ได้บางหรือว่าเรียวเหมือนคนทั่วไปนะ เราก็โอเค เราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ แค่อยากให้โด่งขึ้น แล้วก็ปลายเชิดขึ้น คือ slope ปลายพุ่ง อยากให้หน้าเปลี่ยนแค่นั้นเอง ไม่เคยแบบศึกษาจริงจัง จนมาแบบเฮ้ยจะมาทำ Open เนี้ยค่ะ ก็เลยดูไลฟ์ทุกคลิปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยมั่นใจว่าเออจมูกสวยมาก แล้วคือรุ่นน้องแนะนำมาค่ะ เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามจมูกแท่งใหม่ของนุกด้วยนะคะ
Okay.
ขอบคุณค่ะ วันนี้มา follow up จมูกนะคะ ครบ หนึ่ง เดือนค่ะ ก็มีแต่คนชมค่ะว่าแบบหน้าเปลี่ยนมากๆเลย แล้วก็ส่วนตัวก็คือชอบมากๆเลยค่ะ จริงๆ จมูกเดิมไม่ได้มีปัญหานะคะ แต่ว่าแค่อยากจะเปลี่ยนทรงจมูก แล้วก็คือแบบเปลี่ยนหน้าตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะสวยขึ้นนะคะ ก็ตัดสินใจทำจมูกแบบ Open ค่ะ ประทับใจมากๆ เพราะว่าคุณหมอเชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆ ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์นะคะ ก็มั่นใจมากๆ แล้วก็ทำไม่เจ็บค่ะ ตื่นมาก็คือสวยเลย จริงๆ บอกคุณหมอว่าอยากได้ slope ปลายพุ่งนะคะ เพราะว่าจมูกเดิมเนี่ยมันค่อนข้างแบน แล้วก็คือปลายจะเป็นแบบจมูกหมูเลย เรากังวลมากเพราะว่ารูมันค่อนข้างไม่เท่ากันเยอะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มแบบเท่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงมากๆค่ะ ชอบมาก แก้ครั้งนี้คือแบบ happy มากๆเลยค่ะ ก็จะดื่มใบบัวบกเนี่ยประมาณแบบ สามถึงสี่ ขวดต่อวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถไปข้างนอกได้แล้ว โอเค ก็คือคุณหมอไม่ได้ขายฝัน แต่คุณหมอบอกว่าจะทำให้ดีที่สุด ก็ได้ออกมาแบบเกินคาดด้วย มีแต่คนถามว่าทำที่ไหน แล้วก็แนะนำว่าทำที่นี่ ทำที่เลอลักษณ์ มันเปลี่ยนหน้าตัวเอง เปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้น ทั้งเรื่องงาน มีคนเอออยากทาบทามทำงาน ส่งผลดีทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรแบบที่เราแบบไม่พอใจเลย สำหรับใครนะคะที่กำลังหาที่ทำจมูกนะคะ สวยๆ เป๊ะปังนะคะ นุกแนะนำที่นี่เลยค่ะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ สวยจริงๆค่ะ สวยแบบไม่จกตาเลยค่ะ จมูกสวยต้องที่เลอลักษณ์เท่านั้นค่ะ